ที่ป่าสงป่าจันป่ามันวันเจ้าเนาะ
เอาละครับบรรยากาศที่ ตอนนี้อยู่ประมาณสองโมงนะครับอากาศร้อนอย่างดีท่านผู้ชมครับก็มีการแจกน้ำส้มแล้วก็ข้าวฟืนข้าวแรงฟืนต่างๆ
เพราะฉะนั้นในก่อนเนี่ยสถานของเรา เอ่อ ติดต่อที่ไรเอาตีโอตีนางของไพ่ของมัน
ของกินพื้นบ้านทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะ
เพราะว่า
ตัวเองสม
หน้าเปอร์เซงเชียงตุงนะคะพี่
ครับ Seem Hug นะครับผม
Seem Hug แล้วก็กับ
โอ้ย
เราเราเรียกน้องเนาะ ค่ะน้อง
น้องๆดีกว่าเชื่อความ
เน่
เพราะฉะนั้นมา
สวยเหรอ
อะไรนะ
อ่าพูดด้วยสลาน้องอานวันน้อง
ใช่หรอใช่หรอ
ตลอดเอาก้มแล้ว
อานวัน บ้านบ่องครับ
<laughs> เบื้องหลัง
นะก็
งานบุญ
เขาก็ กำลังไปเวลา
ปอมยอสถาตุกหมู่ตุกการเนาะในวันมื้อนี้ก็ถือว่าเป็น
แอบแอบนะ โอ้ดีมากเลย มาแล้วมาแล้วกลุ่มแสดงมาแล้วเอาเต็มกล้องเลยเต็มกล้องเลยทุกคน
วาระสุดท้าย ของการที่เฮาหาจะพาตั้งหลาย
ที่ป่าสงป่าจันป่ามันวันเจ้าเนาะ
เอาละครับบรรยากาศที่ ตอนนี้อยู่ประมาณสองโมงนะครับอากาศร้อนอย่างดีท่านผู้ชมครับก็มีการแจกน้ำส้มแล้วก็ข้าวฟืนข้าวแรงฟืนต่างๆ
เพราะฉะนั้นในก่อนเนี่ยสถานของเรา เอ่อ ติดต่อที่ไรเอาตีโอตีนางของไพ่ของมันเพราะว่า
ของกินพื้นบ้านทั้งหมดนะท่านผู้ชมครับ ก็เลยเห็น
เขาเรา
สีสันอย่างสวยงามนะครับ
อารมณ์เราสังขารกันเจ้าสินพันแสงแก้ว
ก็สุดยอดเลยนะการเดินทางสำหรับวันนี้นะดูบรรยากาศรอบๆที่ในงานไปเรื่อยๆนะ
อ่าปัญญาธรรมโมอธิกาเจ้าอาวาสวัดบ่อนซาน
การแจกแต่ละที่ไม่เหมือนนะท่านผู้ชมก็เลยเห็น
อ่าไลมา ถึงป่าสงป่าจันป่าบ้านดอนแก้วก็เฮาจะพาตังหลาย
แต่ละหมู่บ้านนะครับ แต่ละหมู่บ้านแต่ละอย่างท่านผู้ชมครับ
ต่อที่เราดังพนมมือยกมือไหว้
ชมบรรยากาศไปรอบๆนะ
สัจจะอธิษฐานมือเกิดกุศลนาบุญเกิดกับตัวจะพานะอาดีเป็นตักมานั้นเนาะเอออันนี้ก็
นี่ครับสุดยอดมากครับ ครับมีการกินดื่มก็พูดคุยกันไปได้เลยนะ
พอถึงถึงนั้นมา ที่ก็ ลงตาลดูปอเมียสดาเขา แจกปันปีน้องผู้มีนาตีภายเสื้อแรงจากลายเอาโปรแกรมการสอนดันเจ้า
ใกล้จะถึงนะครับก็ดูบรรยากาศตอนๆนะสาวงามจะซื้อไอศกรีมกินเนี่ย
อะไรต้องบอก ผมไม่คลาวเสือผมไม่เสือเนี่ย
อย่างมากเลย
ผมเป็นชื่อเนี่ย อ่า การนั่งรับทำเรื่องก็มันก็มัน
กินได้ไอศกรีมไหม
นั่นแหละมันอยู่ด้วยสถาน
เราส่วนมากจะกินไอศกรีมกันนะครับผม
อ่าเป็นสถาน
เอาไอศกรีมเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวอยากจะ
โอ้อันละสองพันจัดนะ เพราะถามว่าที่แจกก็อันเนี้ยนะไปรอคิวเนี่ย <laughs> แซวเล่นก่อน เอาอะไรกินได้มั้ย เอาเมียอือ เนี่ยน้องเอาเลยเด้อก่อนอยากกินไหน
น่าจะไม่ต่อสั้นแล้วต่อ ต่อซีต่อซี
เอาเลยเอาน้องเหรอ โอ้ตาเบา <laughs> เปิดได้เลย ขายดีมากเลยไปช่องมาแล้ว อยู่ดีมั้ย หนึ่งเหงมา เอาเลย เอาเอาเอาจื้อ เอาถูเมียมา ถูถู สองเหง แล้วก็ เอาน้องมันจะเอาอะไร
เลือกไอติมก็ยังไม่
เอาปิ๊กไว้กันนะเอาด้วยก็แต่ว่าอะไรเอ็นน้ำมาหมดนะ ขายดีนะ อันนี้มีหลายอย่างนะข้าวแรงคืนข้าวซอยมีทุกอย่างเลย สาวน้อยก็ทักทายทางนี้ ยัง ใครปันงอ เฮ้ยเป็นเจ้ากล้ากินมั้งไง ยินดีต้อนรับงานนี้อีกรอบหนึ่งครับตะกี้ก็เราไปซื้อ โยเกิร์ตกับ ยำมะม่วงนะครับเดี๋ยวนี้ก็หาที่ ที่นั่งที่หลบก่อนนะร้อนมากครับ ก็ขออนุญาตหาที่หลบแล้วก็พักผ่อนแป๊บหนึ่งนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจนะกดไลค์กดแชร์มีลำวงเชียงตุงแน่เลยเนี่ยลำวงอะไรข้างๆนี่เลย โอ้ยลำวงรุ่นใหม่เอ้ย ลำลำวงยำเหมือนเนี่ยพี่น้องยำเหมือนยำกับพี่น่ะ อันนี้นี่นี่นี่ น้องกลม อ๋อน้องกลม <laughs> ลิงมาด้วยมา <laughs> น้องกอนแน่นอน อะไรประเทศยำให้กับพี่หน้าโอ้เนี่ยยำข้าวแรงคืนขอบคุณขา อะไรกันอะไรกัน เสียงเพลงอาจจะแรงมากท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเป็นไปไหนเดี๋ยวก็ตัดออก โอ้โยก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  <laughs> ลอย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  น้องก่อนนะ หาที่หลบไปเลยหลบกัน
ถ่ายรูปแป๊บนึง
เอาชกบอกกันได้ไหมก็
หน้าไม่เห็น
ตัวเองก็มาก่อน ได้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อน ตอนนี้ก็มารวมตัวกันแล้วนะคะ
โอ้ไม่สูงไม่สูง
ยูทูบเบอร์เชียงตุงนะคะพี่
ครับ Seem Hug นะครับผม
Seem Hug แล้วก็กับน้องเออ
น้องอามนนท์
น้องอานนท์เนาะเออ
จับให้หน่อยจับสวัสดีก็ <laughs> จับให้หน่อย
โอ้ย
เราเราเรียกน้องเนาะ
ค่ะน้องค่ะเป็นน้อง
น้องน้องนี่ก่อนเดี๋ยวถ่ายไปว่าปิ๊กเกอร์
เป็นเป็นน้องเหรอ
โทษทีนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมองกล้องนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องอำนวยนะคะ
วันนี้ก็มาเจอน้องอางนวลเขานะคะ
ฮะ
ขออนุญาตถามนิดหน่อยนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อหอมนวลนะคะ
หอมนนหอมนน
อยู่เชียงเอ่อตรงสี่หมู่บ้านตรงสี่หมู่บ้านพี่ทิพย์เขาเออใช่ มาเจอน้องอางนวลนะคะ
โอ้โหมีคนใน เอ เอฟ ซี นะครับก็น้องๆกำลังยุ่งนะครับผม
จากใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็เข้าไปติดตามได้เลยนะคะ
เราเราเพิ่งเอ่อมาเจอกันครั้งแรกนะคะ ยังไม่รู้จักน้องเขาเลย
<laughs>
ยังไม่รู้จักน้องเขา
น้องก็ไม่รู้ยังไม่รู้จักพี่นะคะ
เออ
เดี๋ยวไปเอาตรงสีเลยช่วงนี้ก็ช่วงที่ปลูกมันฝรั่งนะ
มันฝรั่ง
นี่ไปตรงสี
ถ้าถ้าช่วงที่เก็บเก็บเก็บเกี่ยวอะ
เออเรายังไม่รู้จักกันไง
ตอนนี้ก็ขอเฟซขออะไรเลยเดี๋ยวทักไปเลย
ใช่
รีบกินเลยเดี๋ยวคนจะมาถ่ายนะเดี๋ยวคนว่า
ใช่แลกเฟซแลกไลน์กัน แล้วก็เออถ้าว่างๆไป
<laughs> อร่อยไหมอร่อยไหมเห็นกินตั้งนานไม่คุยเลย
ค่ะอ๋อปันจอน ใช่ปันจอน ที่
เนี่ยครับผมแค่เป็นคนถือกล้องนะห้ามคิดอะไรนะน้อยไม่คิดอะไรกับน้องเลยนะแค่คิดก็เป็นน้องสาวเหมือนกันนั่นแหละ
เรายังไม่เคยไปเลย ว่างๆเดี๋ยวเราจะ เออถ้าว่างๆเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวหาน้องเขานะ
ตอนนี้ก็แดดร้อนมาก
แดดร้อนมากเลยค่ะ
เข้าร่มนิดหน่อยเข้าร่มนิดหน่อยก็ได้โอ้โห
หน้าตัวเองไม่สวย <laughs> ดูหน้าเรายังไม่สวยเลย
ถ่ายเบื้องหลังน้องไปก่อน
ช่วยติดตามกันด้วยนะคะ
นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
พอ
เก่งพอง
แสงแสงไม่ค่อยได้เลยเนาะตอนนี้
เก่งพองกำลังกินอยู่พูดไม่ค่อยชัดนะกินให้หมดก่อนเท่านั้น <laughs> ก็อย่าไปถือสาเลยนะก็เป็นเพื่อนกันหมดครับ
น้องเขากินอยู่นะคะนะคะ นะคะ เออ
ชอบกินไอศกรีมนะแต่ละคน
เออแต่เดี๋ยวเปิ้ลแห้งหน้า
โอ้สาวงามตินธาตุเพิ่งผ่านนะ
ช่วงนี้ เออนาทำเสร็จยัง
ก็เสร็จไปนานแล้วตอนนี้ก็เริ่มทำนา
นาปัง
ก็คือนา
นาปังนาปัง
นาเหรอ เออนั่นแหละเหรอ
ก็สุดยอดนะครับถ่ายเบื้องหลังน้องๆเลย
นี่นะคะ รอติดตามกันเลยนะคะ คลิปหน้าว่าเราจะ อะไรออก
โอ้เก่าในโซนนั่นขายก๋วยเตี๋ยวนี่ มื้อนี้ผมป้อนหลานได้ยังหัว มื้อนี้ผมป้อนหลานได้ยังหัว ผมป้าลูกสาวมาเลยว่าเออเอ้ ป้าลูกสาวมาเลยไปด้วยหญิงมันเสื้อนี่ วันนี้ไม่มีลูกสาวนะถ้ามีลูกสาวจะขายดีกันนี่นะ อันนี้คือข้าวกันจิ้นนะภาษาไทยเรียกว่าข้าวกันจิ้นที่นี่เรียกว่า เนื้อส้มนะอ๋อนี่เอามาถ่ายกันบนมาเสื่อมเดี๋ยวเนาะแสดงว่าเก็ตหมานมาที่เฮาเตียวเนี่ย มีครั้งหนึ่งผมเคยถ่ายก็มีวัยรุ่นมารุมซื้อนะแต่นี่มีลูกสาววันนี้ไม่มีลูกสาวนะ เห็นน้องเก่งฟองก็ร้อนมากน้องเก่งฟองมาอยู่ที่ไหนก็ได้เนี่ยจุกจำกันนะเจ้าไหนก็ได้พี่ถ่ายผงมันนางไงนางใจขายก็ได้ เงอกำกำเอาตัวซ่อมมา <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เสียงเพลงดังนิดหน่อย ปลายปลายหนึ่งสองสามเงียบข้าวหลามน้ำมันเนาะ ติดนี่ตรง capture มัดกันเออสองปากครับปาก โอโลการน่ะแน่พวกเพลงนี่จอยกันแน่ กำเลยกำเลยขั้นป้าได้ถุงนักหนาหมดเร็วแน่ <laughs> มาเองก็เมีย กำกำกำก็เอามันนักหนา ครับมัดละประมาณอันนี้คือสองพันจัดอันนี้คือหนึ่งพันจัดโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ก็ประมาณสองพัน อ๋อไม่เหมือนนะอันนี้คือข้าวหลามอะไรครับ ข้าวหลามกันที่อ๋อมีชิมด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ข้าวหลามนี่เขามีอ๋อเร็วเร็วก็กำลังซื้อข้าวเขามีอ่ะ จิ้มแล้วอ่ะ อิ่มอ่ะอ๋อ แล้วจิ้มแล้วให้กันเนี่ยน่ะเป็น นักชิมอะไรเนี่ยมา อ๋อเร็วซื้อหาปากอ่ะ <laughs> ให้น้องเก่งฟองชิมแล้วก็โอ้ยจิ้มกันนี่เนี่ยมันตั้งห่วงจริงอ่ะ
อร่อยมากค่ะ
อันนี้คือรสชาตินี่ทำมาจากน้ำอ้อยนะ น้ำอ้อยนี่คือผลิตที่ว่านหอยนะผมว่านะช่วงนี้เนี่ยที่เขาอิดน้ำอ้อยนะถ้ามีเวลาจะไปถ่าย อ่าวิธีทำน้ำอ้อยถ้ามีเวลาก็ถ่ายดียังไงวันวันวันหอยวันร้อยอ่ะ อ่ะเป็นเออเป็นเฮ็ดน้ำอ้อยเนี่ยนั่นเดี๋ยวก็ถ่ายช่วงนี้นะ
วันปกเลยเนาะ
วันปลูกอ่ะ อ๋อ
ปกอะคนเฮ็ดน้ำอ้อย
อ๋อวันปกนะผมว่าน้องพี่แน่ๆไม่เขารู้จักเลยนะวันปก โอ้ ลาเตอร์กลับมาเนาะโอ้ยคนมาเยอะแล้วครับตอนนี้ครับ ก้าวมาซื้อนาปลาวันนั้นโทรศัพท์กันนะ เอาน้องเก่งพองจะไปไหนต่อครับ
ไม่รู้ว่าแดดร้อน
ไม่รู้นะครับหาที่หลบร่มก่อนนะ ก็ไม่เป็นไรรอที่นี่แหละก็อากาศร้อนมากครับ บรรยากาศอย่างดีสาวงามเชียงตุง วันนี้ก็ปึ้งมากครับท่านผู้ชมไม่ไม่ผิดหวังนะผมอุตส่าห์มา แต่เสียดายน้องเขายังไม่มีหมวกเลยอากาศร้อนมากเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคนสวยทุกคนครับกินข้าวมาหรือยังครับ
สวัสดีค่ะ ยังไม่ได้กินค่ะ
โอ้ไม่ต้องกินก็แล้วแล้วเจอหนุ่มเยอะวันนี้อิ่มแล้ว
มันไม่อิ่มเท่าเขานะคะ
โอ้ เอ้ยตะกี้ก็มีหนุ่มต้งสีเยอะก็ต้งสีมุดำจ้ะกะ
ตีตีนะนะ
อ๋อ
มันใจหนุ่มตรงสิ
อ๋อใจเนาะ น้องผาผมจะรอกันหมดเดียว
เออจะมีเจงงาม
เจงงามโอ้ว้าวว้าว
เจงกา จอมใหม่
ว้าวรวมกันหมดเลยท่านั้น
แล้วก็เออสนหลง
สนหลง
โอ้ยเยอะมาก
เยอะมากแล้วนะโหเรา
ค่ะ
เราก็รู้จักบางคนเนี่ยแต่ไม่รู้จักกันหมดเลย
อ๋อ <laughs>
<laughs> แต่ถ้าเด็กเจอหนุ่มนี่ตอนเข้ามาหนุ่ม เวียงใหม่อะเยอะมากเลย
อ๋อค่ะ
โอเค เราไปไหนต่อครับ สาวๆครับ ร้อนมากนะ
ไปข้างใน
โอเค ไปเลยท่านั้นไปหาที่หลบแดดนิดหน่อย
เราเราไป
โอเคตามน้องไปก็ได้ครับ
มา
ตามน้องน้องเด็กจุ๊บที่โฮมอ่ะ หองนนนะ ไม่ใช่หอมนนนะ
หอง
หองหองหองนน
หองนวลนะคะ
ซีฮักเนี่ยซีฮักใช่ไหม
หืม
ซีฮัก
ครับ มีอะไรเหรอ ไม่เป็นไรสี่ห้าก็ได้สิบห้าก็ได้
มาค่ะมาค่ะ
จัดไปเลยท่านั้นอยากมางานนี่มาเลยมี
ช่วยติดตามด้วยนะคะ
ใครๆที่ยังไม่เคยไป subscribe หรือว่าติดตามของน้องหองนนนะครับ
ค่ะ
ก็
ชื่อช่องน้องหองนวลเชียงตุงนะคะ
เป็นภาษาไทยนะ
เป็นภาษาไทยค่ะภาษาอังกฤษก็มีอยู่นะคะ
โอเค มีสองซองเลยเหรอ ไม่ใช่
มีช่องเดียวช่องเดียว
โอ้ว้าว โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปแอวต้งสีนะ
ยังไม่ผ่านเลยจะมีสองช่องได้ไงอ่ะ
อาจจะเป็นวันจันทร์หรือว่าวันอังคารเดี๋ยวไปหานะครับ
ค่ะ
ทางสามสาวเลยไปไหมวันอังคาร เฮ้ยระวังมอเตอร์ไซค์ชนนะ
โอ้โห
ปาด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 
ไปค่ะไป
เมื่อเมื่อเมื่อนำนั่งนั่งไปได้ท่านั้นโอ้ทางนี้นะ ผมมาหลงทางอยู่แล้ว อ่านี่ครับหนุ่มหล่อเชียงตุงของเราไม่สูงไม่สูงนี่ก็โอ้ โอ้อะไรครับอะไรครับ มาถ่ายจ้องสาวอะไรมาเนี่ยนี่กันนะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอาข่าวครับ ข้าวซอยครัวย้อนกล่องนึงวันนั้น อันนี้ อ่าหนุ่มหล่อเชียงตุงเยอะนะวันนี้นะ โอ้ไม่สูงไม่สูงเลย เสียงอ่ะเสียงอ่ะ ฟังอีกฟังอีก เย้ วันนี้ เสียงว่าเราเอ้ย เสียงอ่ะเสียงอ่ะ โอ้น้ำจิ้มน้ำจิ้มเนาะ สุขสักแล้วเนี่ยการเนี่ย เฮ้ยตั้งแต่เย็นเนื้อกูทำไหนเนี่ย ลอยๆค่ะ
เอามาก่อนอะไรอ่ะ
ผมว่าเฮ้ยค่ะก่อนก่อนหูนางอย่าไปไกลต่างห้องอย่าไปเข้าสู่ต้องแม่คนใด ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อ่าแม่นว่าแม่นว่าอยู่ลงไฟเหรอ
แม่นว่าอยู่ในดองไปถึงกว้างที่ยุ่งของทางทางน้องเตียใช่ค่ะ
พี่ใหม่ร้องไห้ใหญ่โอ้
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
อ่าบุคคลที่อยู่หลงนี่ง่ายๆนะนะ
อ่าที่กันวันนอกน้ำจอดน้ำแจกได้ครับ
โอ้ความมาเหมือนหนังเนื้อทางตาใส่ใจว่าเจ้าเว้นไปจะเลยยะ
เฮ้ยลักกินน้ำก้อยเสียหมดแล้วนะ
อ่านี่จุดเจ้าค่ะเนาะ
อันนั้นเจ้านี่ครับเนี่ย
หาหาที่หาที่โฮมเนี่ยเจอ
อ่าเอาใครมีผมใจกัน
แต่ได้มือนะผมเจอ
วันนี้ก็มาเจอตัวเป็นๆเขาพื้นยังไงอ่ะ
เออ เอออันนี้ก็อ่าอ่าเป็นน้ำหูเนาะเป็นน้ำหูเกี่ยวกับเลยพันเสาเจ็ดเมืองนะพ่อแม่สดาของเขาอ่าเขาก็เลยมา
โอ้ยถ่ายด้านหลังกันเนี่ยถ่ายเบื้องหลังอีกแล้ว โอ้ยที่นั่งที่นั่งมันก็เต็มปีก่อน
อ่าอู้หลอบๆไปเนาะคือข้อมูลกับเลยพ่อแม่สดาเขาก็หลายพอสมควรอ่าเจนเป็นนักยูทูบเบอร์ก็เลยเกี่ยวกับเลยวัฒนธรรมเมืองเจียงตุงเขาก็สมควรดีเอามาศึกษาแล้วก็เผยแพร่
ไปตั้งอีปอยไปตั้งอีปอย
ศึกษาแล้วก็มาเผยแพร่เนาะพ่อแม่สดาของเรา
มันไอ้ปอยละเกียดเบาเนี่ย
แล้วก็พ่อแม่สดาของเรานะให้ไข่รวมเทียบรวมตาลเกี่ยวกับเลยที่เฮ็ดพักตูเล็กใส่อ่าป่าจ้าอ่าภาคสังฆานี่นะมาเดี๋ยวนี้มันเกิดอยู่สองหูเลยครับว่าตุบุลงครับ
อ๋อใจค่ะ
เออเกิดอยู่สองหูครับอ่าเขาที่เฮ็ดพักตูเล็กเข้มๆใส่ไว้เลยครับว่าแม่ว่า
ไม่ได้มาแจกนะแจกข้าวเหนียวกับน้ำพริกอ่ะ
อ่า เฮไว้เฮไว้นิ้วสองนิ้วอ่ะ
อ๋อวันนี้ก็จะแจกเอ่อถั่วเน่ากับน้ำพริกนะ
อ๋อค่ะ
อ่าเฮไว้อย่าไปอยู่ตุภาเขาตายอ่ะเฮไว้ตาเต้คนละคนจงเขาไล่
อันนี้เดที่ไล่ไล่มือกันเนาะถ้าใครลักไอ้โจรสูงปันได้ผู้หนาปันได้เวียนคามได้ค่ะ
อ่า เออใช่ครับอ่าเฮไว้ก็เพราะว่าเป็นเขตเป็นแรงมันนี่ครับนะอ่าเพราะฉะนั้นนี่ก่อนเนี่ยแสดง
แล้วก็เลยมาจ้วงไปดังว่าเนี่ย อ๋อเก๊เก๊เก๊กลับมากินน้ำมัน
ของเขาคนเราเสียบ่ว่าเนาะเพราะว่าอ่ามีเจตนาไข่ฮัดไข่สร้างพัดตูเล็กใส่อันดีอ่าป่าจงป่าจันป่ามะนอนเจียวป่าจ้าดีเป็นพื้นของเขานี่เนาะก็เพื่อว่าเป็นเพียเป็นแดง
หาตี ฮะ ว้าว เฮ้ยยิ้มกุ๊บกำเลยเขาจุกอ่ะ เอากู้ไปเอาว่าเดี๋ยวสองอันนะเอาเต้นมาตื้อไปได้ไม่เหรอ
อ่า ของพระคณะสังฆาตาดีอันมีความสร้างบุญมรณะภาไปอันเจนี่ก็
ฮะ เดี๋ยว กล้าบอกว่าไปขึ้นนั่นน่ะ เนี่ยก็ได้ยืมปุ๊บปั๊บเนี่ยว่าโอ้ไม่นะว่ะ
คนหลังใจเฮาจะทาทั้งหลายที่เราหูในหันเนี่ยเนาะก็เพื่อว่ามันมีพักผูไว้พอมีพักผูก็เหมือนวันเหมือนเมืองมีขืนมีเปนั่นไหนนะเออก็เป็นที่นี่เลยก็เพราะว่าบอกในสถานของเฮา
ก็แบตเตอรี่ก็จะหมดเร็วเปลี่ยนแบตเตอรี่แป๊บ ไปกันแน่
พระสังฆาเขาเจ้าก็ ได้รับผล
ข้าวเหนียวเนื้อหมูแน่
ส่งไปหลายอ่ะนะ รอบการตูก็อยู่เส้นน่ะ
โอ้มีอีกเยอะเลย
เยอะไปทางไหนล่ะเดินตามด้วยเอาไปพุทธทั้งไตนี่
อันนี้น้องสาวอ่ะ อ๋อ
เดิน ไตนี่
อ๋อ
ไปพุทธทั้งไตนี่
อ๋อ
เดินพุทธทั้งไตนี่
อ๋อ
เดินพุทธทั้งไตนี่
อ๋อหน้าใครมือด้วยเนี่ย
เดิน จัดวันที่ป่นมานี่ก็เพื่อว่าบอกไฟไปตกใส่ก้าเฮวะเจ้ากาเขามาแจงนะ
อันนี้ข้าวเหนียวเนื้อหมูเดี๋ยวขอสักห่อหนึ่ง
เอาไปขึ้นไปตั้งใจนี่ก็เพื่อเขาจี้ตั้งขังตั้งนี่
เอาก็แล้วห่อแล้วเดี๋ยวยิ้วเลยนะ
บอกไฟขึ้นมือตั้งเหมือนนี่มันแตกก็มีนั่นน่ะเนาะตกลงมาใส่ก้าเก่ากาเหลือก็เออก็เสียหายหลายนะเนาะเออก็เป็นกันนั่นเนี่ยขอขึ้นไปตั้งเหนือนี้เออก่อนไปสังเนาะก็ขึ้นให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย
คุณก็มีแจกกันมานี่นี่ ข้าวเหนียวโอ้ ข้าวเหนียวกับเนื้อหมูนะ เดี๋ยวอยากอยากมาอุดหนุน อยากได้บุญโอ้แม่แม่ไม่เอาถ่ายถ่าย
อ่าเอาหลักกาวแต่ที่เข้ามาใจทางก็คือทางหลายนั่นนะ เออ
เนี่ยมีสองก้อกันนะหันในเพี้ยนนะหันมีกองกันเนี่ย
ขอบครับ
สองก้อพี่น้องเนี่ย
ถ้าว่า อ่าตัวนี้สายถ้าว่าคนนี้เจ้าศรัทธาไข่ตานี่ของตั้งมาตามปีนี้สามารถไปตามปีไหนได้ค่ะ
อ๋อตั้งลางกล้องอ๋อ
อ่าเจนว่าอ่าที่ อ่าภาษาที่อ่า หลวงวัดเชียงคุณก็ได้ครับที่กุฏิสามแป้งก็ได้ครับ
อ๋อครับ อ๋อครับ
ฮะ
อ่าที่อ่าเจ้าครูบาวัดสุพรรณมาก็ได้ครับ
เน็ตมันดีเน็ตมันดี มันทำให้เน็ตมันดี
อ่า อ่ารับเจ้าวัดได้ทุกวันครับทุกวัดครับในเวียงครับในทุกวัดครับ
เงินเสียงว่างง
อ่าถ้าเกิด
ที่วัดหัวคงก็ได้ครับ
อ๋อครับถ้าเกิดว่าเป็นไข่ตามีหอมตั้งเลยเขาบอกเขาเขาไปเรียนกับปรึกษาหารืออ่าลูกเต้าลูกเลี้ยงของเขาเกี้ยงเขาใจไข่ตาเขาได้เป็นเจ้าศรัทธาก็เป็นสามารถได้ติดต่อได้ในขณะตัวเอง
แต่แต่มันเถียงมันจะถ่ายใหม่เอาแล้ว เอาน้องแป้งโซหน่อยครับปึ้ม เฮ้ยเปิ้ลเปิ้ลนั่นก็พี่ตั้งนี่เปิ้ลฮัดมาวะ เดี๋ยวแม่งค้างเอง ใจมันกิดกาดเปิ้ลกับมันหลาวอ่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้ก็หลกปากของตาเจ้าจำเข้ามาที่ที่เราก็มีศรัทธา
ก็ได้เป็นเมียหรือว่าได้กล้องอ่ะเนี่ย
จำขึ้นมา ไม่ใช่หลักหรือมาหลักขึ้นหลักลงใช่ไหมหลักขึ้นป้อนหัวหัวไว้จำซักทั้งแก่วันเลย
เม อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองก้อพี่น้อง
อาโลกุดีเลย
ก็เนี่ยอ๋อก็นี่เป็นเม
เป็นบุญหอเขาเต้ๆฮะ
อ๋อค่ะ
อ่าเมื่อเดี๋ยวนี้มี
อนาคตร่างเดชาเป็นยูทูบเบอร์ร่างละ <laughs>
ท่านเจ้าพระครูบาอาจารย์เขมาปาโลเจ้าอาวาสวัดสุพรรณมานี่ตามไปหนึ่งหูแล้วเขาอะนะ
อ๋อค่ะสาธุ
น้องฟองลุน
เออ
ค่ะ
มาเลือกกุดสองหูแค่เจ้า
เป็นหลานน้องแป้งนะเนี่ยร่างไง
ค่ะ
อ่ากำมาได้ทางที่นี่ทางอาจารย์สองหูนี่พักตูแล้วกันเนี่ยนะ
ก็นี่นี่ หลานของน้องแป้งใช่ไหม
อ๋อค่ะ
อ่าเดี๋ยวเป็นปากซอกนี่มาจอบแล้วเขาว่าเจ้า
ฟองนวลก็ได้ก็นวลเนาะปีอันก็ตั้งทางนี่ก็
โอ้ดีค่ะสาธุเตค่ะ
ฮะ
เออสาธุอนุโมทนาก็เลยท่านเจ้าอ่าพระครูบาอาจารย์เราเขมาปาโล
โอ้
อ่าเจ้าอาวาสวัดสุพรรณมาของเฮา
ลูกสาวหายอ่ะลูกสาวหายอ่ะ
นะ อันนี้ก็เข้าใจในเรื่อง
ใจนาเหมือนกันรู้หันได้เพี้ยเลยใจอะไรกันนะ
การให้กัง อันตรายก็ว่าการให้กังก็หลายๆเจ้าหลายๆภายเนาะอันนี้ท่านเจ้าก็
อนาคตลูกสาวนี่ลั่งเลยเปิ้นว่าเนี่ย <laughs>
ในตามเป็นเจ้าสดามันไปหนึ่งหูเรียบร้อยแล้วนะสาธุอนุโมทนาก็เลยท่านเจ้าสิกันครับ
ฮะ นี่นี่คำประเทศ กูเข้าใจแตกว่า
ขอสาธุครับอ่าต่อไปนี่ก็
เยอะตาไหนเลยแก อ๋อ ตั้งสองก็
อาจจะได้อ่านนามมาที่เสียงของบรรยาสภา ที่ได้ มารำที่รำตาลในงานอันติมากิสาปนากิจตานเจ้าสินน้ำนพคุแสงแก้ว
ลั่งเออ เฮ้ยเอามีที่ใส่กำใส่ทงกับปานัที่เฮือนละ
ปัญญาธรรมโมที่ได้ ลูกหายตายจากหรือว่าได้สร้างบุญไป อ่าวันนี้ก็เป็นเวลาสิบห้าวันนะคะสิบห้าวัน
เฮ้ยมันมีบริการกังจองมาเนี่ยกูคู่ก็มีเหรอลำเนี่ยเนอะ
นี้ในวันวันนี้ก็เป็นอ่าวันวาระสุดท้ายวันสุดท้ายแล้วก็ที่ได้อ่านนำมาที่เสียง
โอ้มีบริการอย่างดีนะครับ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อ่าสืบต่อไปหมายมีใจสิงคำนางจันคำบานจิงกาอันนี้ก็ได้มาถอยตานเป็นจำนวนเงินอยู่ห้าพันแผ่น
ขอละอันนะจริงๆ
ใจบุญติ๊บนางหอมติ๊บ บานแผนอันนี้ก็ได้มาถอยตานเป็นจำนวนเงินอยู่ห้าพันแผ่น
โอ้ยเมย์เอามาแทงว่ามันเสียงวะเนี่ย อ๋อ
ใจหยีนางทองใสมันยังรอถอยตานเป็นจำนวนเงินอยู่ห้าพันแผ่น
ที่เฮ่เนาะ อ่าแล้วก็กรรมการในบ้านเนาะคือว่าบางส่วนก็ที่มาถึงดีเนี่ยนะ อ่าที่มาถึงดีเนี่ยก็ อ่าโจรกันเมื่อไปไว้ที่พักตูผ่องก็เลยนะอ่าเพื่อว่าวัดกา อ่าผม
โอ้ยน้องแป้งหมกหายไปเก็บหมกใช่ไหม
อ่าลูกกับของตานเจ้าสินน้ำมาบิคูแสงแก้วของเรา ก็จำเข้ามาจำถึงป่าจงป่าจันป่ามันบานแก้วแล้วมาเจ้าก็หัน
เฮ้ยกึดเนื้อหมูไว้แบบนั้นสองจอกมาน่ะ
รอดกาทางนักศึกษาอาดิสิทธรรมนำมานั่นก็เข้ามาถึงลำปางแล้วนะ
ไว้ข้าวเหนียวนะพองน่ะ
อ่าถ้าว่าบุญหมอสัทธา
โอ้ยแกเก็บหมกนะ
ใครเตือนหลังใครเตือนสังนั่นขอเชิญชวนไปเตือนในเพจใจธรรมนะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายที่น้องแป้งดีกว่านะจะได้ถ่ายเยอะกว่า
อ่าเฟซบุ๊ก แฟนเพจ